สวัสดีครับผม JAMESMER STUDIO สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับเกม Hitman Reborn วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของ หนึ่ง วันทำอะไรบ้างนะครับเป็นหลักสำคัญมากๆเลย แล้วก็ควรสุ่มหาตัวไหนใช้ได้ยาวและใช้ได้ดีครับรวมถึงการอัพต่างๆกันด้วยครับมาดูกันเลยดีกว่า มาที่แรกเลยนะครับเราก็ต้องสุ่มหาตัวละครที่ใช้ได้ก่อนว่าเราจะสุ่มตัวอะไรครับมีดังนี้เลยกดที่ดูรางวัลนะครับเขาบอกว่ามีตัวละครเนี่ยที่จะ drop ในตู้มีตามนี้เลยก็มีซึนะโยชิโมคุโร่แล้วก็เคียวยะตามด้วยคาเคชิก็คือยามาโมโตะนั่นเองนะครับที่เหลือก็เป็น เอส อาร์ ที่เห็นผมแนะนำให้สุ่มตู้นี้ก่อนเลยครับตู้จำกัดเวลาซึ่งตู้จำกัดเวลานั้นเราสุ่มไปนะครับมันมีโอกาสออกเจ้าซึนะโยชิเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ การันตีนั่นเองนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผมบอกเลยว่าถ้าเราสุ่มแท็กนั้นเสร็จร้อยนะครับภารกิจต่างๆเราก็จะสำเร็จเออเรื่องของการสุ่มนะครับมันจะมีกิจกรรมให้เราอยู่นี่โบนัสกาชาเห็นไหมครับรางวัลพิเศษสุ่มสามร้อยครั้งได้ชนะโยชิเลยฟรีๆนะครับแล้วก็กิจกรรมที่เราสุ่มตามนี้เลยเห็นไหมฮะอ่ามันจะได้ที่สุ่มฟรีมันเองนะครับถ้าเราสุ่มในตู้นั้นเข้าไปนะก็แนะนำด้วยมากๆเลยไปสุ่มตู้นี้ก่อนแล้วมันจำกัดเวลาด้วยนะครับมันจะหายไปแต่ตู้นี้จะอยู่ตลอดกาลนะครับโอเคตัวที่ควรสุ่มก็คือหาซึนะโยชินั่นแหละครับตัว เอส อาร์ ผมแนะนำมากๆเลยเราอาจจะสุ่มหาตัว เอส อาร์ มาใช้ก่อนเป็นที่ชื่อเบลเฟกอร์นั่นเองครับเป็นตัวที่โหดมากๆเบลเฟกอร์นะครับซันซัตแล้วตามด้วยแลมโบ้นะครับสิบห้าปีเก่งมากๆเลยถ้าเรานะครับซันซัตเนี่ยทุกคนน่าจะมีอยู่แล้วเราอาจจะไปหาแลมโบ้หาเบลเฟกอร์อะไรประมาณนี้หรือตัวซ้ำโกโคดิระแล้วก็ซึนะโยชิโดยรวมแล้วนะครับสรุปง่ายๆคือเราหาซึนะมาหาเบลเฟกอร์แล้วก็แลมโบ้ครับประมาณนี้พวกนี้มันแจกใช่ไหมครับแต่ถ้าเราได้เพิ่มมาก็ดีครับใช้ได้เหมือนกันนะครับส่วนการจัดทีมของเราก็จัดทีมประมาณผมก็ได้นะผมได้ซึนะโยชิมาหนึ่งตัวผมก็ได้เบลเฟกอร์มาด้วยนะครับผมก็ลงสามตัวนะครับที่เป็นเบลเฟกอร์ตามด้วยซึนะโยชิแล้วก็ร่างซึนะโยชิร่างธรรมดาร่างธรรมดาอัพได้ง่ายกว่ามีกิจกรรมให้เราสะสมเศษตัวละครและอัพเจ้าให้เนี่ยเป็น สี่ถึงห้า ดาวได้เลยครับอัพง่ายที่สุดแล้วก็แนะนำให้อัพเจ้าตัวนี้นะครับแหวนจะเพิ่มทั้ง damage แล้วก็ความเร็วต่างๆนะเห็นไหมครับมันเพิ่มเยอะมากเลยแค่ปลดขั้นเดียวก็เยอะแล้วก็ลองปลดดูก็คือง่ายๆว่าเราต้องเล่นด่านให้สุดไปเลยครับหนึ่งวันเนี่ยเราลงได้กี่ด่านตอนนี้ผมลงไปสี่ทับเก้าแล้วครับตอนนี้เนาะก็พยายามลงไปเรื่อยนะครับแล้วก็ภารกิจนะครับเราก็ต้องทำทุกวันตามที่มันต้องการนะครับว่าให้ลงภารกิจอะไรบ้างอย่างเช่น arena หนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งลงโหมดนู้นลงโหมดนี้ลงกับเพื่อนไปกับเพื่อนนะครับชวนเพื่อน พี วี พี ชวนเพื่อนนู่นนี่นั่นก็ลงตามที่มันบอกให้ทำมันจะได้ส่วนของรางวัลเนี่ยเยอะมากๆเลยเห็นไหมอัปเกรดการ์ดเสริมสามครั้งคุณจะได้ที่อัปเกรดอีกทีหนึ่งเพื่อไปอัพเพิ่มเจ้าการ์ดที่เราต้องการอะไรประมาณนี้เนาะก็จะ quest พวกนี้สำคัญอยู่แล้วนะครับและตามด้วยกิจกรรม quest ด้วยครับนี่กิจกรรมต่างๆมันก็มี quest ให้เราทำด้วยแล้วเราจะได้เศษซึนะโยชิยี่สิบห้าเศษฟรีด้วยเห็นไหมครับแล้วก็วันต่อไปด้วยเห็นไหมครับจนสุดวันที่เจ็ดนะครับได้อ่าฮิบาริมาหนึ่งตัวเลยแล้วก็วันที่หกได้การ์ดห้าดาวมาฟรีๆเลยครับก็หวังว่าคุณจะได้ orb ดีนะครับในการใส่การ์ดแนะนำให้ใส่การ์ดพวกมี orb ดีๆนะครับที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับเนี่ย orb ที่เป็นป้องกันนะฮะ เพิ่มโจมตีเนี่ยไหมสี่เปอร์เซ็นต์ ออฟที่เป็นเรื่องของเปอร์เซ็นต์นะครับจะดีมากที่สุดนะครับจะเป็น cri หรือโจมตีเนี่ยจะเป็นอันที่หนึ่งมากของการใส่ตัวละครที่เป็นสายโจมตีแต่ถ้าแบบเนี้ยไม่ค่อยได้เยอะเท่าไหร่แล้วการ์ดหนึ่งใบนะครับมันจะมี option มากสุดถึงสี่ชั้นเลยนะครับก็คือห้าดาวนั่นเองก็ต้องมีการ์ดก่อนเนาะเนี่ยครับถ้าห้าดาวนะครับก็จะมีสี่ชั้นนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าเราจะได้อ่า status เนี่ยอะไรบ้างนะครับแล้ว status พวกนี้นะครับถ้าเราบวกมันไปนะก็มีโอกาสที่จะไปเพิ่มในส่วนของสี่หรือสองอันนี้เห็นไหมครับมันจะมีโอกาสไปเพิ่มลูกดีหรือโจมตีหรือว่า เอช พี พวกนี้ครับแล้วแต่ดวงเราแต่ status ข้างบนจะเพิ่มเสมอนะครับพวกการบวกอันนี้คือ status หลักของเขานะครับซึ่ง status หลักที่ผมบอกไปก็จะเป็นการสุ่มเหมือนกันเมื่อเราได้มานะครับแล้วการใส่นะครับเอาง่ายๆครับทุกคนใส่ตัวให้ถูกต้องก็ใส่ตามที่มันแนะนำแบบนี้ก็ได้แต่ถ้าเบลเฟกอร์นะครับก็ใส่แค่การที่เป็นเพิ่มพลังโจมตีไปตามที่ตำแหน่งที่มันต้องการก็พอแล้วครับไม่ต้องใส่เซตที่มันบอกตอนนี้หรอกครับ cri ก็ได้แล้วก็ damage เนี่ยมันแนะนำ damage มากกว่า critical แสดงว่าเราต้องใส่เซตการ์ด damage ให้เยอะๆไปเลยแล้วก็ใส่ critical เซตการ์ดนี้ผมก็แนะนำนะเพิ่มพลังโจมตีใส่สี่ชิ้นไปเลยก็ได้ครับถ้าตีสี่ครั้งก็จะเพิ่ม damage สูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ตัวที่โดนโจมตีนะครับโดน damage ดูดมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับค่อนข้างดีมากๆเลยก็ใช้ตัวนี้ไปก็ได้ครับอะไรประมาณนี้ครับเดี๋ยวเรื่องของการ์ดเซตการ์ดต่างๆมีคลิปหน้ามาบอกแน่นอนคลิปนี้ขอให้เป็นเรื่องรายละเอียดของการเล่นก่อนแล้วกันนะครับอ่ะมาถึงโหมดประจนภัยก็มีจะโหมดสำรวจก็สำรวจสูงสุดเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องรอเปิดในเวลยี่สิบเจ็ดแล้วก็ศึกจำลองโหมดนะครับตรงนี้สำคัญมากๆเลยด่านเราผ่านด่านอัพตัวละครมามากพอสมควรแล้วนะแนะนำมาผ่านด่านนี้ให้เยอะมากกว่าด่านปกตินะครับวันแรกเนี่ยเอาสัก หกถึงห้า ด่านก็ได้แล้วแต่เรานะถ้าไหวนะครับก็มาลงตรงนี้ครับมันจะได้เรื่องของการ์ดเนี่ยเยอะมากๆเพราะเกมนี้นะครับเรื่องของการ์ดเป็นเรื่องสำคัญยิ่งกว่าอาวุธเซตอะไรต่างๆด้วยซ้ำครับอ่าสำคัญมากเลยแล้วก็โหมดในเรื่องนี้ก็จะได้เพชรฟรีไปนะครับตามทางซ้ายมือนี่ครับต้องเล่นบทไปครับเราต้องมีกระสุนนี้มาด้วยกระสุนดับเครื่องชนนั่นเองเพื่อผ่านด่านนะครับถ้าเราพลังลบเนี่ยถึงตามที่กำหนดมันจะได้ส่วนของเห็นไหมครับอ่าได้ที่สุ่มแล้วก็ได้เรื่องของแลกการ์ดคิตตันการ์ดคิตตันต่างๆเมื่อพลังลบเราถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น ครับเราจะได้เบียร์เห็นไหมครับเบียร์คุรันนั่นเองนะครับที่เป็นร่าง เอส เอส อาร์ เลยเห็นไหมครับน่าสนใจมากๆเลยแต่ว่าเราต้องหลังจากสิ้นสุดผู้เล่นสิบอันดับแรกเออต้องเป็นสิบอันดับแรกเท่านั้นนะครับถึงจะได้เนาะก็สายเติมเนี่ยจะได้ส่วนนี้ไปถ้าสายฟรีไม่ต้องคิดมากครับเราอาจจะไม่ได้ก็ได้นะแล้วแต่ดวงเรานะครับตามดวงขวามือนะครับก็จะเป็นนี่อันดับตอนนี้เนาะโอ้โหผมยังไม่ติดเลยนะครับ <laughs> เขาไปกันไกลมากเวลสิบหกกันแล้วนับเร็วมากเลยแล้วตามด้วยแนะนำตัวละครก็ลองมาเล่นดูกันได้ครับว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันเป็นยังไงบ้างเจ้าเบียร์คุรันเนาะแต่สำหรับผมนะเฉยๆนะ <laughs> สำหรับผมนะไปเล่นเซิร์ฟนอกมาครับเฉยๆมากและตามด้วยครับถ้าใครจะเติมนะครับมีการเติมแค่หนึ่งบาทเท่านั้นเราเสียแค่หนึ่งบาทนะครับเราจะได้แพ็คนี้ฟรีนะครับเป็นแพ็คหกหอยนะครับอ่าหกหอยหกชิ้นเลยนะครับยี่สิบเก้าบาทนะครับแต่เราจะเสียตังค์แค่หนึ่งบาทเท่านั้นอันนี้มันหายไปแล้วนะครับผมเติมแล้วนั่นเองก็คือนะครับเราต้องไปเชื่อมอ่า Google ก่อน Google กับอ่า Shopee Pay ไปเชื่อมให้เรียบร้อยไปยืนยันตัวตนให้เรียบร้อยแล้วก็รับคูปองไปมันมีบอกที่เพจอยู่นะเขาจะบอกว่าเราต้องทำอะไรบ้างเห็นไหมครับ Shopee Pay นะครับซื้อแค่หนึ่งบาทเห็นไหมจากยี่สิบเก้าบาท นี่ครับแล้วก็ไปยืนยันเข้า ShopeePay ก่อนยืนยันตัวตนให้เรียบร้อยแล้วก็รับคูปองนะครับมันจะมีบอกเห็นไหมกดที่คูปองเพิ่มเติมก็รับมาครับฉะนั้นเราก็ไปเติมในเกมเลยครับยี่สิบเก้าบาทเราจะเสียแค่หนึ่งบาทเท่านั้นเองแล้วเราจะเอาหนึ่งบาทที่เราซื้อไปเมื่อกี้ไอ้หกหอยเนี่ยไปซื้ออะไรดีครับก็นี่เลยครับก็ไปที่ร้านค้าก็ไปที่ร้านแรกแล้วก็ไปที่แพ็คเห็นไหมครับมันจะใช้แค่หกเท่านั้นเองเห็นไหมใช้แค่หกเท่านั้นครับเราก็กดเข้าไปซื้อเลยครับปุ๊บเราก็จะได้มาสี่อันแต่ทำไมมันบอกว่ามันมีเจ็ดอันนี้ครับก็คือเราจะรับได้วันละหนึ่งอันนะครับนะเจ็ดวันนั่นเองจำนวนเจ็ดวันวันละหนึ่งเท่านั้นนะครับถ้าซื้อครั้งแรกเราจะได้แค่สี่นั่นเองครับอ่าแล้วก็นับอีกหกวันไปเราจะได้ฟรีมาหนึ่งอันก็ตามนี้ครับเจ็ดวันเจ็ดวันสองอันเห็นไหมครับแล้วก็นะครับถ้าเราเติมเราก็จะได้ฟรีมาด้วยครับเจ้าคาเคชิร่าง เอส อาร์ นั่นเองนะครับนี่ร่างนี้มาฟรีเลยเออแล้วก็วันที่สองที่สามก็ได้ประมาณหกร้อยหกเพชรประมาณนี้ครับอ่ามันจะได้แบบทุกวันเลยนะครับสามวันเนาะสามวันนะครับวันแรกเราก็ได้ทาเคชิไปแล้วเนาะแล้วก็ครับแพ็กสุดคุ้มนะครับวันนี้ถ้าใครจะเติมเป็นสายเติมมาแนะนำให้ซื้อข้าวปั้นอ่าที่เขาไปเวลสิบหกกันได้หรืออะไรเงี้ยพลังเยอะได้ก็คือการใช้ข้าวปั้นนะครับเพราะเกมนี้ข้าวปั้นสำคัญมากในการเพิ่มพลังในทีมเราเพราะว่ามันอัพเรื่องของของขวัญเราด้วยใช่ไหมครับนี่เลยครับของขวัญตามนี้เลยนี่กดเข้าไปครับที่ช่วยเหลือเห็นไหมครับผมก็อัพไปขั้นสามแล้วครับบางคนก็อาจจะไปสี่แล้วด้วยนะครับก็คือใช้ข้าวปั้นในการอัพนั่นเองแล้วก็จะผ่านด่านได้ยาวแล้วยังไม่พอครับเราจะได้เรื่องของการลงเก็บการ์ดได้มากขึ้นด้วยนะครับเรื่องข้าวปั้นก็คือสำคัญมากๆเลยก็ลองดูกันไปซื้อกันได้นะครับถ้าเป็นสายเติมนะแล้วก็อีกอย่างนะครับก็คือ Family ของเราไม่ควรพลาดมากๆ Family เราจะมีกิจกรรมนะครับในการส่งของขวัญไปให้แล้วเราจะได้ส่วนของการบริจาค Family เห็นไหมเราจะได้ส่วนของพลังงานกลับมาด้วยนะครับถ้าเราส่งไปครบสามสิบอันก็แนะนำให้ครบด้วยนะอ่ามันจะดีมากๆเลยแล้วก็ตามด้วยการลงพร้อมกับกิลเรานะครับเรื่องของการสร้างทีมลงอันนี้เราจะได้ส่วนของการ์ดเนี่ยเยอะมากๆเลยถ้าใครลงเยอะๆยิ่งดีก็แนะนำมาลงกับเพื่อนๆด้วยได้ของ drop เยอะมากเลยแล้วก็มาต่อด้วยโหมดทดสอบที่โหมดต่อสู้เนาะกดเข้าไปครับตรงกลางนี้นะครับเราจะลงได้แค่สามครั้งต่อวันเท่านั้นครับเลยการลงครั้งแรกมันจะมีเวลา cooldown ประมาณหนึ่งชั่วโมงก็แนะนำให้ลงอ่าตั้งแต่เช้านะครับอะไรประมาณนี้ก่อนที่มันจะรีนะก็ใช้ประมาณสามสิบในการลงนะครับถือว่าเยอะแต่ว่าคุ้มครับผมตรงนี้นะก็มาลงกันด้วยตัวสุดท้ายจะเป็นความลับของบอสการ์นะครับอันนี้ได้ของเยอะอยู่นะฮะได้ที่อัพได้ต่างๆด้วยเห็นไหมครับแล้วก็ตามด้วยลงบอสด้วยตรงนี้เห็นไหมครับก็จะมีเวลาลงนะนี่ เอช พี ศัตรูเท่านี้ตั้งค่าทีมที่เราจะต่อสู้ศัตรูนะครับเพื่อรับของรางวัลอ่าก็มาลงกันด้วยนะอย่าลืมมาลงนะครับแล้ววิธีการเพิ่มเลเวลเนี่ยเราต้องลงด่านถูกไหมครับเพื่ออัพเลเวลของเราตรงนี้นะครับแต่ถ้าเราไม่มีในการแบบว่าลงด่านแล้วเราไม่มีพอแล้วเรื่องของการใช้ข้าวปั้นเนี่ยครับเรามีไม่พอใช่ไหมเราสามารถไปแลกข้าวปั้นเนี่ยที่ร้านค้าได้เลยก็กดไปที่ห้างสรรพสินค้านะครับกดเข้าไปเห็นไหมครับมันจะมีแต้มสามารถแลกเรื่องของอัพเลเวลได้เห็นไหมครับฝึกฝนชั้นสองเนาะแล้วก็มิตรภาพก็ได้เหมือนกันนะครับส่วนมิตรภาพเนี่ยเราสามารถอัพตัวละครตัวไหนก็ได้ที่เรามีนะครับอย่างเช่นคาเคชิเนี่ยผมก็อัพเปิดกล่องช่วยเหลือปุ๊บหลังจากที่ผมอัพเสร็จเรียบร้อยเห็นไหม จดหมายก็จะเข้ามาครับ เราสามารถรับคาเคชิได้เลยเห็นไหมครับปุ๊บได้ สิบ อันแล้วครับ ก็คือค่าความสัมพันธ์ของเรานั่นเองครับ ก็เข้าไปแลกไปเข้าไปหาเอาได้นะครับ เพราะว่าเรื่องของเลเวลนี่สำคัญมากๆเลย อย่างเช่นเลเวลสิบห้ายังเลเวลสิบสามอยู่เงี้ยมันก็ไม่เก่งขึ้นนะครับ ก็เลเวลละสำคัญมากๆสำหรับเกมนี้แค่หนึ่งเวลนะครับก็ห่างกันเยอะมากเลยนะ อะไรประมาณนี้ครับ ก็จะมี arena ภารกิจต่างๆ ก็มาแลกตรงนี้ได้ เออ มีของให้แลกเต็มเลยนะครับ ประมาณนี้ครับ แต่ชิ้นที่สำคัญก็คือชิ้นนี้ครับ เมื่อเราปลดขั้นสี่ไปแล้วนะไอช่วยเหลือครับ มันจะใช้ชิ้นนี้ด้วยนะ คือมันใช้เยอะมากเลยครับ สิบ ชิ้นได้ทอง หนึ่ง อันนะ เป็นกรอบส้มเนาะ อันนี้เป็นกรอบม่วงอยู่นะครับ ก็ใช้เยอะตามระดับนั่นเอง แล้วก็ตามมาด้วยเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆ อุปกรณ์ตรงนี้นะครับ แนะนำให้อัพประมาณ สี่สิบ เวลก็พอแล้วนะครับ หนึ่ง ตัวนะ อัพสัก สี่สิบ หรือว่าคุณจะอัพเท่ากันแบบผมก็ได้นะครับอ่าแต่ถ้าจะอัพก็คืออัพให้ตันแค่ สี่สิบ ก็พอแล้วก็ใช้งานได้แล้ว วิธีการดูชุดนะครับว่าชุดไหนดีบ้างนะครับ ก็กดไปที่ชุดแล้วกดที่แลกเปลี่ยนเห็นไหมครับ มันจะมีคำว่าต้องเป็นอยู่นะครับ เพราะว่าต้องเป็นเนี่ยคือชุดนั้นอ่ะมันเลเวลเท่าไหร่แล้วตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับ คือสมมุติว่ามันเป็นเวลสองนะครับ stack ที่บวกเนี่ยมันก็เยอะมากกว่า หนึ่ง อยู่แล้วใช่ไหมครับ ก็จะมีการสุ่มนะครับว่าตรงนี้คุณจะได้เวลอะไรเนาะ แต่ตอนน่าจะเวลหลังๆนู่นครับตอนที่เราผ่านด่านขั้นสูงแล้วนะครับไปประมาณด่านสองด่านสามนะครับมันจะมีให้เนาะ เดี๋ยวต้องรอดูกันไปนะครับอ่าแล้วก็ระบบ วี ไอ พี ระบบ วี ไอ พี เราดูง่ายๆนะครับว่าเราจะขึ้นไปแต่ละชั้นยังไงครับ อย่างเช่นตอนนี้ผมมาต้องเก็บหอย สิบแปด ชิ้น สิบแปด ชิ้นเนี่ยเราต้องเติมเท่าไหร่ครับ ก็ดูไปที่เติมเงินได้ครับ สิบแปด ชิ้นนะครับก็ได้เป็นหนึ่ง วี พี แล้วครับ ก็ประมาณเติมประมาณ หนึ่งร้อยสิบเก้า บาทนะครับหรือเราอาจจะเติมแบบว่า สิบสาม ให้ ห้าสิบเก้า บาทกับ ยี่สิบเก้า บาทก็ได้ หนึ่ง แล้วครับผมอ่าอะไรประมาณนี้นะครับ สมมุติว่าผมจะเติม วี สาม นะครับ ผมก็จะเติมประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ก็ได้ วี สาม เกือบ วี สี่ เลยนะนะครับ แล้วก็ไอ้สองร้อยยี่สิบแปด เราจะได้ สอง อันคูณไปเลยนะ เออประมาณ สองร้อย กว่าๆนะครับถูกไหมครับ แล้วเราก็ไปที่แลกเปลี่ยนเหมือนเดิมเลยครับนี่ร้านค้านะการ์ดเสริม เพราะว่าการ์ดเสริมเนี่ยเกมนี้สำคัญมากๆเพราะว่าการ์ดห้าดาวเนี่ยหายากก็แนะนำให้เติมนะครับแล้วก็มาซื้อ สองร้อยยี่สิบแปด หรือว่าจะซื้อ สามร้อยยี่สิบแปด อันนี้แล้วแต่เรานะครับว่าจะเติมระดับไหน แต่ผมก็อาจจะเติมแค่ สองร้อยยี่สิบแปด ตรงนี้นะครับแล้วก็มาซื้อเจ้าคิตตันเราจะได้มา สี่นะครับ สี่ ชิ้นเลยนะครับที่เป็น ห้า ดาวนะครับก็คือเท่ากับ หนึ่ง เซตเลยนะที่เป็น ห้า ดาวเลยนี่คิตตันตรงนี้ไปแลกได้นะครับ ก็กดไปที่การ์ดของเรา ก็กดไปที่ร้านค้าการ์ดครับ นี่กดเข้าไปดูเห็นไหมครับ มันจะใช้ ห้าสิบ อันเห็นไหมเออ แต่ตอนนี้เรามีศูนย์นะครับ เราก็สามารถเข้าไปรับได้นะครับ ก็สรุปนะครับ ระบบเกมนี้นะครับ ในการอัพตัวละครนะครับ ง่ายมากเลย ง่ายๆก็ไปลงผ่านประจนภัยเยอะๆก่อนนะครับ แล้วก็เพื่อพี่ไปอัพตัวละครให้เยอะมากที่สุดนะครับ ก็ทำสลับไปสลับไปนะครับ ทั้งเลเวล ทั้งการ์ดต่างๆ เรียงการ์ดกันให้ดี เดี๋ยวคลิปหน้าจะสอนเรื่องการ์ดอีกทีนะครับว่า combo การ์ดมันเป็นยังไงกันบ้างครับ ใส่อะไรพวกนี้เนาะ เพราะว่ามันมีเซตแบบว่าเซต พี วี อี กับ พี วี พี อยู่นะครับ ก็คือเซตลงด่านกับ arena นั่นเองนะครับ มันจะไม่เหมือนกันนะครับ เซตการ์ดต่างๆ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับ คลิปนี้ขอตัวไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย แล้วพบกันคลิปหน้าครับ จุ๊บๆ